สวัสดีสมาชิกทุกท่าน ผมโค้ชท็อป เอฟ บี เอส ชลบุรี ให้บทวิเคราะห์ทองคำให้กับทุกท่านในทุกๆเช้านะครับ เพื่อให้ทุกท่านวางแผนในการเทรดในแต่ละวัน เรามาวิเคราะห์กันใน Time Frame เอช หนึ่ง นะครับ เราจะเห็นได้ว่าราคาวิ่งอยู่ในกรอบ downtrend จากราคาปัจจุบันเราจะเห็นได้ว่าราคาได้มีการวิ่งอยู่ในกรอบเป็น ascending triangle ลักษณะนี้ราคามีโอกาสที่จะ rebound ขึ้น แต่เพื่อความปลอดภัยจากกรอบเทรนใหญ่ที่เป็นเทรนขาลงอยู่ โค้ชก็จะให้เข้าสถานะ sell ตามแนวต้านต่างๆที่โค้ชจะให้ไว้ โค้ชจะให้แนวต้านแรกอยู่ที่ หนึ่งหกแปดหนึ่ง แนวต้านที่สอง หนึ่งหกเก้าศูนย์ และแนวต้านที่สาม หนึ่งหกเก้าเจ็ด และให้แนวรับหรือจุด ที พี ที่ หนึ่งหกหกแปด หนึ่งหกหกหนึ่ง และ หนึ่งหกห้าหก และให้จุด Stop Loss ที่ หนึ่งเจ็ดศูนย์สี่ และนักเทรดที่สามารถหาจุดเข้าได้ ก็สามารถเปิดสถานะ buy เพื่อทำกำไรได้เช่นกัน สำหรับทุกท่านที่ติดตามบทวิเคราะห์โค้ชก็ขอให้ช่วยกดไลค์กดแชร์และติดตาม สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านพอร์ตฟ้ากำไรกันทุกคนเลยนะครับ